สวัสดีครับ มาพบกับเม้งเม้ง on tour เหมือนเดิม วันนี้มาทำการยาแนวห้องน้ำกันนะครับ ห้องน้ำใครชั้นสองที่มีน้ำรั่วซึมลงไปข้างล่าง ก็อาจจะเป็นที่ปูนยาแนวมันหลุดล่อนนะครับ เราก็เลยทำการยาแนววันนี้ นี่นะครับผม ก็ซื้อปูนมาราคาไม่กี่บาทกับอุปกรณ์นิดหน่อย มาทำเองได้ครับ ถ้าใครไม่อยากง้อช่าง หยุดปัญหาน้ำรั่วซึมได้ จากชั้นสองลงไปชั้นล่างนะครับ ก็ผสมปูนให้ได้ที่เสร็จแล้วก็ทำการโป้โป้ป้ายป้ายกันไปครับ ให้ปูนมันเข้าไปอยู่ในร่อง แล้วก็ปาดเก็บพวกเศษปูนนิดๆหน่อยๆ ที่เวลามันแห้งแล้วเราจะได้เก็บกันง่ายๆ นี่ครับผมทำตามนี้ได้เลย นี่ครับ ให้มันเข้าไปในร่องเราก็ปาดออก ก็รูปออกมาก็จะประมาณนี้ ถ้าใครแบบอยากทำเองอะไรนี้ครับ เอาไปดูเป็นแนวทางได้ครับผม ขอบคุณที่รับชมครับผม